ครับสวัสดีครับอ่านะครับ วันนี้ทางบริษัท Goldinnovation ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอ๋อพอดีว่าที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภานะครับนี่เราก็ได้ที่ว่าไปถวาย กระดิ่งทองคำ ให้กับพระธาตุกู่จานจังหวัดยโสธรนะครับยังไงทุกคนก็โมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ บุญใหญ่ ถ้าไงมีอะไรก็ติดตามทางเราไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะมีงานบุญใหญ่ๆ ตลอดเวลา ไปเรื่อยๆยังไงก็เก็บเล็กเก็บน้อยร่วมทำบุญกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อเป็น บุญกุศลต่อไปนะครับ อ้าววันนี้ก็พอดีว่าผมจะลองเอา เกี่ยวกับการจัดโต๊ะหมู่บูชานี่ที่เป็นงานที่ทำสำหรับ จากทางบริษัท Goldinnovation เรานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนี่จะเป็นชุดเชิงเทียน นี่ครับเคลือบทองคำ อืม อ่าผมลองดูชุบ นี่ครับนี่ก็เป็นกระถางธูปแล้วก็มีธูปจริงๆให้ดูพอดีไปยืมมาจากหิ้งที่ห้อง นี่นะครับ นี่ ทางเราก็จะมีกระถางธูปเชิงเทียนพวกนี้ครับแล้วก็เคลือบทองคำพร้อมเรียบร้อย อ่านะครับดูนะครับผม จะให้อย่างนี้ ไม่ใช่ ชึบ นี่นะฮะ ถ้าใครมีหิ้งพระที่บ้านแล้วก็อยากจะเปลี่ยนไงก็ส่งมาเคลือบได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้เราทำทั้งเซตเลยก็ทำได้นะครับ นี่แล้วก็ มีนี่อีกครับ ทางบริษัทเราก็ได้ทำบังแซ่บังศูนย์ เป็นของบริษัทเราเองนะครับคราวนี้อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นปวงเพราะเราทำเองเป็นกวาง ถ้าเห็นชัดๆ นี่นะครับจะมีกวางอยู่ตรงกลางครับบังแซ่บังศูนย์ ครับเราก็จะไปติดที่ หลักๆนะครับบังแซ่บังศูนย์ก็ เป็นคล้ายๆกับที่บังสำหรับชนชั้นสูงหรือว่าพระมหากษัตริย์หรือว่าองค์พระสงฆ์เราก็ได้นะครับเอาไว้ใช้วิธีแห่งานต่างๆแล้วก็มีนี่อีกครับ นี่นะครับเรียกว่า พัดโบก นี่ จะปีเป็นคู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ สิทธิ์ของบริษัทเราเหมือนกันสุดยอดไหมครับอันนี้ผมว่า ถ้าใครไม่มีก็เหมาะคู่ควรมากนะครับที่จะไปทดลองเออ ซื้อจากทางเราไป นี่นะฮะ ดูใกล้ๆก็นี่นะครับผม โอเคโอเค นี่นะครับก็จะมีกวาง ตัวหนึ่งแล้วก็จะมีโคจสิงห์โอ้โหผมว่างามใช้เล่นเลยนะฮะนี่ นี่นะครับเวลาตั้งก็ นี่ครับเราก็จะมีการฝัง ฝังเพชรฝังพลอยนะครับแล้วแต่ตรงที่ตาของกวางกับตาของโคจสิงห์ นี่นะฮะ เหมาะสำหรับ หิ้งพระนี่ ที่คู่ควรต่อลูกค้า หรือว่าถ้าใครสนใจ นี่นะครับ เรียกว่าฉัตรนะฮะ นี่นะครับผม นี่เป็นงานฉัตรให้เห็นชัดๆ ฉัตรทองเหลืองเคลือบทองคำนะครับ เราก็จะไปตั้งดูนะครับให้ทุกคนเห็น ผมว่าผมต้องใส่ฉัตรก่อนเป็นงานแรก พอได้ไหมครับ อืม นี่ครับก็แล้วแต่ที่บ้านของคุณก็จะจัดเอาอีกทีหนึ่งนะครับ
จัดเองพอใจเอง
โอเค ก็ยังไงก็ถ้าใครติดใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ แล้วก็มี นี่นะครับทางบริษัทเราก็สามารถรับทำงาน electroforming นี่ครับ ที่เป็นทองคำเบาๆนะครับผม นี่ ก็ในราคาย่อมเยาและแล้วแต่น้ำหนักของทองคำนะครับ แล้วแต่ชิ้นงานด้วย นี่นะครับ เหมาะสำหรับงานชิ้นใหญ่แล้วจะอยากจะเป็นงานทองคำแท้ๆ จะได้ประหยัดค่าทองคำได้นะครับ เพราะว่าการหล่อทองคำแท้มันจะมีราคาสูงมาก เพราะว่ามันต้องหล่อด้วยใช้ความหนาแล้วก็ใช้น้ำหนักมากครับ แล้วก็จะมีงานของ งาน electroforming เป็นเงินนะฮะ เงินแท้ งานเงินแท้นี่นะครับผมก็เป็นงาน electroforming เหมือนกันเรียกว่าขึ้นรูปด้วยเงินแท้ๆ แต่ไม่ไม่ใช่หล่อนะครับ ถ้าหล่อมันก็จะออกหนักๆหน่อย อันนี้จะเบา อันนี้น้ำหนักประมาณกิโลครึ่งนะครับ นี่ รับเคลือบนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ดีนะครับผม นี่งาน Electroforming Silver หรือ Electroforming เงินนะ แล้วก็อันนี้เป็นงาน Electroforming Copper หรือว่าเรียกว่าทองแดง นี่นะ ก็จะเหมือนกันบางๆเบาๆ เป็นงานทองแดง ลมดำอีกทีหนึ่ง หรือถ้าจะทำสีพิงก์ก็ได้นะครับ สีพิงก์ก็จะประมาณนี้ ลองดูนี่นะครับ สีพิงก์ ในราคา copper ทองแดงเท่านั้นเอง จะเป็นพวกถาดพวกอะไรพวกนี้ใครมีงานเทียนงานอะไรก็ส่งมาได้ครับ เราก็รับเคลือบให้กลายเป็นชิ้นงานออกมาได้ ในราคาย่อมเยา แล้วก็จะมีนี่นะครับ แล้วพอดีว่า บุญต่อไปก็คือบุญของ ก็จะเป็นวัดท่าซุงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีงานเคลือบกระดิ่งอีกรอบหนึ่งเป็นกระดิ่ง ของที่วัดท่าซุง ถ้าใครก็ติดตาม ยังไงติดตามข่าวสารได้อีกทีหนึ่งถ้าจะร่วมโมทนาบุญร่วมกันอีกทีนะครับ นี่ครับโอ้ ไม่ใช่ละ สาธุ พระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับ นี่ก็ทางบริษัท Goldinnovation ก็ น่าจะร่วมถวาย ไปติดไว้ที่วัดท่าซุงอีกทีหนึ่งนะครับ สาธุ โมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุโอเค อันนี้อันนี้จะโอเค ก็ยังไงก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ยังไงก็พบกันใหม่อีกทีนึงนะครับแล้วไงสวัสดีครับ